สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับชิวอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Murders at Karlov Manor
อืมอ่าโอเค
Manor อันนี้เป็น Character Booster นะครับ
อ่า Collector Booster
ก็จะมีโอกาสที่จะได้การ์ดหายากมากขึ้นนะครับ
ใช่ แล้วอันนี้มันมีการ์ด run number ด้วยนะ
อ๋อ ครับ
เออการ์ด run number ที่แบบมีราคาแล้วก็มีการ์ด land ราคาร้อยกว่าดอลลาร์
ครับ
เออก็ขอให้ได้การ์ดดีๆนะลูกไม่ได้การ์ดราคาแพง
เอ๊ะ เดี๋ยวนะป๊าเมื่อกี้ป๊าพูดร้อยกว่าดอลเลยเหรอ
ๆใช่ถ้าเกิดเป็นการ์ด land การ์ด land หายากนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นการ์ด run run number ก็อันที่แพงสุดก็น่าจะเจ็ดร้อยกว่าดอลเลยอะ
คิดว่าไม่น่าหายากหรอกร้อยดอลแล้วก็เคยเจอมาแล้ว
โอ้ยแหมมันไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆทุกซองนะบอกให้เราก็เกลือมาเยอะแล้วบอกไว้ก่อน
ครับ
เออ
อ่า นี่เป็นการ์ด art แบบฟอยล์ซะด้วย
อืมไม่มีลายเซ็นเหรอ
ไม่มีครับ แต่แต่มีการ์ดโทเค็นอยู่ข้างหลัง
อ๋อเป็นฟอยล์เนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแบบนี้ดีแบบนี้ดีเออชอบชอบชอบนะ
เย้
เออนะ
อู้โทษที
อ่า
ต้องเปิดจากหลังไปหน้านะครับ ดูแล้ว
อืม
Person of interest
อ่าโอเคอ่า
ต่อมาก็จะเป็น Dramatic Accusation
อืมโอเคโอเค
ต่อมาก็จะเป็นของตัวของ Novice Inspector
อ่าโอเค
เป็นฟอยล์ทุกใบเลย
ใช่มันมันน่าจะเป็นฟอยล์เกือบทุกใบอ่ะแล้วก็ต้องมาลุ้นว่าฟอยล์ที่เป็น rare หรือเป็น mythic rare เป็นฟอยล์ไหม
โอเค ถ้าถ้าได้
เออ
rare กับ mythic ที่เป็นฟอยล์นี่คือแบบ <laughs> ดีนะ
ใช่แล้ว คืออันนี้มาลุ้นการ์ดพวกการ์ด run number ไง
ครับ
เออ
ต่อมา Granite Witness
อื
ไม่
ม
การงอนิดหนึ่ง
เออธรรมดาลูกมันนิดหน่อย
ครับ
มันมาจากโรงงานน่ะโรงงานก็อย่างเงี้ยแหละบางที
แต่ไม่เป็นไร ก็ยังเล่นได้อะเนาะ
อืม
Clandestine Meddler นี่ uncommon ใบแรกออกแล้ว
อ่าโอเคโอเคขอให้ได้การ์ด run number นะ
ถ้าได้นี่คือแบบ
ได้นี่กรี๊ดแตก
<laughs> Curious Inquiry คือแบบถ้าเราได้การ์ด
อื
Run Number นี่คือเราดังได้เลยอะปะ
ม <laughs> เออดังเลยอ่ะเออ
ดังแบบดังไปหน้าปากซอย
อ๋อใช่เหรออ๋อดังแค่หน้าปากซอยนะ
ครับ
หมายถึงเสียงดังนะ
ใช่ไม่ใช่แบบโด่งดัง
อ๋อโอเคโอเค
Cursed to Kill เฮ้ย สวยนะ
อื
เป็นไฟ
ม โอเคโอเค
ใช่เป็นฟอยล์ต่อมานะครับ Forest Forest แบบใดถึงมีเป็นเมืองเลยอะป้า
อันนี้สวยจังเลยเออใช่
สวยครับ แต่ Forest แบบ
อันนี้เป็น foil foil land ทั่วไปไม่ได้มีราคาสูงมากแต่ก็สวยอยู่เออ
<laughs> ครับ foil
เออ
Murder เฮ้ย แล้วมีวงแหวนด้วย
อืมเป็น art นะแต่ไม่ใช่ฟอยล์เนาะ
ครับ ครับ
อ่า
ใช่ art เหรอ
เออมันเป็น art อะ art แบบไม่ใช่ฟอยล์แต่ว่าไม่ใช่แบบไอ้นี่ไงไม่ได้เป็นการ์ด
ครับ
rare อะไรเออเป็นการ์ด common นะเออก็สวยดี
ครับ ใช่ครับ สวยนะครับ
อืม
ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Dramatic Accusation แบบฟอยล์มีวงแหวน
อืม
แต่แต่ common อะ
เออเออเออ common
แต่ common ทำไมหลังๆ common มาเยอะ
เออนั่นน่ะสิมามามาเป็น
เริ่มมาแล้วอะ
art
common
เป็น art foil
ครับ ต่อไปขอแบบดีกว่า common นี่ Anthrax Rampage rare foil ครับท่านผู้ชม
อืมโอเคโอเค
ชิวคิดว่าน่าจะหาไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะอันนั้น
อืมไม่ยากได้ไงหายากจะตายบางใบ
เหรอ
เออ
แล้วก็ต่อกันด้วยที่ Outrageous Robbery มัน rare แต่
แต่ไม่ใช่ฟอยล์
ใช่
อ่าโอเคโอเค
เฮ้ยได้เลยฟอยนะเนี่ยหึ Unshakable Tail พอชิวเห็นสัญลักษณ์ตรงเนี้ยชิวตกใจนิดนึงว่ามันคืออะไร <laughs> rare หรือว่า
อ๋อมันเป็นเหมือนเหมือน special guest หรืออะไรสักอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย special grade
เออแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบราคาสูงมากเดี๋ยวไปเช็คดูอีกทีก็ได้
ครับ แต่ชุดนี้น่าจะแบบดีนะฮะ
เออเออ
อันนี้คือแบบเนี้ยมีกี่ซองเหรอครับ
อะไรอ่ะ
เอ่อ Murders at Karlov Manor
ไม่รู้สิหมายถึงยังไงมันในบล็อกหนึ่งอะเหรอ
หมายถึงที่เรามีอยู่ครับ
เรามีแค่ซองเดียวอันเนี้ยเราซื้อมาซองเดียวมันมันราคามันแพงไงป้าเลยเอามาแค่ซองเดียวไง
โอ้ แต่ เป็น collector booster ด้วยอะเนาะ
ใช่
ครับต่อมา Judith Carnage Connoisseur ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
แต่เป็น เอ่อ rare แต่ตรง อ่า ตรงคำเขียนตรงเนี้ย มันเขียนว่า legendary อะไรสักอย่าง
อืมอืมอืม
นะครับ
เออ
ใบสุดท้ายวู้ฮู้ World Soul Rage rare foil ครับผม
อืม rare foil นะโอ้ยไม่มี
ใช่
run number มาเลยอะ
ไม่มี mythic ด้วยอ่ะ
เออไม่มี mythic ด้วยนี่ซองเกลือนะเนี่ยอันเนี้ย
อุตส่าห์ซื้อ Collector Booster
เออน่าเสียดาย
ตอนแรกก็นึกว่าจะดี อุตส่าห์ได้ rare foil แล้วก็ rare มาอีก
เออน่าเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลายใบ
นี่น่าจะเหมือนซองเกลือเลยเนี่ยเพราะว่าไม่ไม่ไม่เห็นภาพที่คุ้นตาแบบติดอันดับ top สิบเลย เออ
เราอุตส่าห์แบบ Collector Booster อ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกมันอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เป็นไรครับ ครับ
เออ
ได้ rare แล้วก็ฟอยล์มาหลายใบอยู่
อ่าโอเค
โอเคครับ สำหรับวันนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ